<c oughs> ทีนี้ก็มาถึงํำว่ากรรมวิบากแห่งการไม่พูดคำหยาบที่เป็นตัวกรรมดออ้วยตัวการกระทำนั้นคือเว้นจากการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาไม่มีโทษเ,ออเป็นที่สบายแก่หูเป็นที่ตั้งแห่งความรัก ทราบซึ่งถึงใจเป็นคำพูดตามโวหารแห่งชาวเมืองที่เขาใช้พูดกันเป็นที่พอใจชอบใจของมหาชนลกักษณะที่น่าสังเกตยอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเป็นคำพูดแห่งชาวเมืองพระบาลีมีเท่านี้ความหมายเล็งไปถึงว่า ตามธรรมดาชาวบ้านชาวเมืองมีวัฒนธรรมดีมาแต่โบราณเขาพูดกันเพราะเพๆทันั้นะ <c oughs> ไม่จะเรียกศัตรูคู่เวรเขาก็ยังพูดเพราะๆไม่พูดคำหยาบแสถงหูพูดแต่คําที่เป็นที่ตั้งแห่งความรักความผูกพันอยู่เป็นปกตินิสัย <c oughs> ผลวิบากที่ได้รับจากกรรมนี้คือทำให้พระองค์ทรงมีมหาปุริสลักษณะข้อที่ยี่สิบเจ็ดและข้อที่ยี่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเจ็ดทำให้มีลิ้นอันเพียงพอคือใหญ่หและแลกออกมาปิดหน้าผากได้ข้อที่ยี่สิบแปดคือมีเสียงเหมือนกับเสียง พรมหรือเสียงนกการวิทธรรมาทิ่สถานของลักษณะข้อนี้มีอยู่ว่ามีวาจาที่ผู้อื่นเอื้อเฟื้อในการฟังและเชื่อฟังเป็นที่ เชื่อฟังของพุทธบริษัททั้งสี่และของเทพมนุษย์อสูนนาคและคนทัพมีลิ้นใหญ่เพียงพอแลบออกมาปิดหน้าผากตัวเองได้นี่เราคิดดูว่าเป็นอย่างไรก็หมายความว่ามีวาจาที่สามารถจะครอบงำบุคคลทั้งหลายทั้งปวงให้อยู่ในอำนาจได้ และเสียงที่ที่ทำขึ้นโดยลินั่นก็ไพเราะด้วยนั่นเป็นลิ้นที่มีความไพเราะด้วยมีอำนาจด้วยไพเราะเหมือนเสียงเท่ามหาพรหมนี่ก็ยากที่จะอธิบายเพราะไม่เคยได้ยินเลยแต่ว่าในที่ แต่ว่าที่พระคัมภีร์ต่างๆพูดถึงกันอยู่นั่นก็หมายความว่าเสียงดังเสียงไพเราะเสียงหน้าเกรงขามรบไปทุกอย่างบางทีจะเียบกับเสียงนกกาลวิกก็ออยังไม่รู้ว่านกกาลวิกนั่นเป็นอย่างไรก็ได้แต่พูดไปตามข้อความนั้นๆว่ามันมีเสียงคล้ายกับเสียงเท่ามหาพรหม มันจะเป็นเสียงที่ดีที่สุดในบรรดาเสียงของบุคคลผู้พูดที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้สั่งสอนนั่นเองสรุปความแล้วก็ว่าการไม่พูดคำหยาบมีผลทำให้เป็นผู้มีวาจาที่คนอื่นเขาสมัครจะฟัง